ราศีสิง์เป็นราศีที่5ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือสิงนะครับหรือสิงโตชาวราศีสิงเป็นคนที่ค่องแคล่วมั่นใจในตัวเองสูงและน่าทึ่งอย่างมากนะครับชาวราศีนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น คนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะที่เป็นผู้นําโดยกําเนิดนะครับชาวราศีนี้ดูเร้าใจมีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสรรค์โดดเด่นและยากที่จะต่อต้านชาวราศีนี้มักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงนะครับสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับเคยสงสัยไหมว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจําตัวที่คอยคุ้มครองเราอยู่กำลังจะดนบรรดาลหรือส่งสัญญาณให้ชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านไหนบ้างการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาความสุขนำพาความสำเร็จหรือการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาให้เราหรือไม่วันนี้เราจะมา เปิดไพ่เพื่อไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะครับขอให้การยาณมิตรตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือแล้วเลือกไพ่ที่ท่านมีความรู้สึกผูกพันนะครับมีทั้งหมดสองกองให้ตั้งจิตแล้วเลือกมาหนึ่งกองนะครับจากหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสเมื่อท่านเลือกได้แล้ว มารับฟังคำทำนายได้เลยนะครับเราจะมาดูกันในคำทำนายของไพ่กองที่1น,นะครับไพ่กองที่1คือ The h i e r o p h f a n t นะครับสำหรับกาลยานมิตรที่เลือกกองที่1ยินดีด้วยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกำลังโดนบันดาลความมั่นคงทางด้านการเงินให้เกิดขึ้นกับชีวิตท่านนะครับ ท่านจะมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือโครงการที่เคยหยุดจะเริ่มเดินหน้าทำเงินได้อย่างชัดเจนถือเป็นการปลดล็อกพันธนาการทางด้านการเงินที่เคยมีหนี้สินหรือทำให้ท่านสามารถเก็บออมและมีอิสระทางด้านการเงินได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะขอให้จงกล้าที่จะลงทุนในสิ่งที่ท่านเชี่ยวชาญและบริหารจัดการการเงินอย่างมีสติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเปิดทางให้แต่การลงมือทำอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่องจะเป็นสิ่งที่ประครับประคองความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังโดนบันดาลความก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานและธุรกิจที่ท่านทำอยู่การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งงานหน้าที่การงานหรือองค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านอาจจะได้เลื่อนชั้นหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์งานสำคัญที่นำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จ ธุรกิจก็จะมีการขยับขยายได้หุ้นส่วนที่ดีหรือได้ลูกค้ารายใหญ่ที่จะเข้ามาซื้อเข้ามาดีลทำให้เกิดรายได้ก้อนโตนะครับคำแนะนำจงมีความรับผิดชอบและขยันขันแข็งเป็นพิเศษในช่วงนี้เพราะความสำเร็จครั้งใหญ่กําลังรอท่านอยู่อยู่ที่ความขยันนะครับ ความขยันคือสะพานที่เชื่อมบุญกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับขอให้ท่านสู้และมีกำลังใจเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยผลักดันให้เกิดรากฐานในชีวิตท่านมีโอกาสในการซื้อในการสร้างบ้านในการซื้ออสังหาริมรัพย์หรือสินทรัพย์ต่างๆที่มีความมั่นคงนะครับในชีวิตนี้ นอกจากสิ่งที่ท่านมุ่งหวังเอาไว้แล้วการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์จะดีขึ้นด้วยนะครับเช่นอาจจะมีการมั่นหมายได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตและได้สมรสได้แต่งงานในไปในต้นปีหน้านะครับสำหรับคนที่มีแฟนข้อควรพิจารณานะครับก็ขอให้พิจารณาทุกๆโอกาสที่เข้ามาอย่างรอบคอบให้ใช้สติในการตัดสินใจ ในเรื่องใหญ่ๆใ,ในชีวิตให้มากๆนี่ก็คือคำทำนายของท่านชี่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับต่อไปคือคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองไพ่กองที่สองนี้คือ m p e r a n c นนะครับสำหรับท่านชี่เลือกไพ่กองนี้ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของท่านอาจจะไม่แน่นอนหรือเปล่าอาจจะมีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปไหม ดังนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านกำลังดุลบันดาลในการปลดอเาะความสัมพันธ์ให้กับท่านนะครับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะครับกำลังจะสิ้นสุดลงอะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะมีเหตุให้ออกไปจากชีวิตนะครับหรือท่านจะได้รับการเยียวยาให้จิตใจดีขึ้นหากที่ผ่านมาท่านมีความเศร้าหมอง มีความโศกเศร้าเสียใจกับคนรักที่ทิ้งเราไปนะครับหรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลให้ท่านกลับมารักตัวเองให้มากให้เชื่อในวงจรในเส้นทางของชีวิตให้เชื่อในบุญและกรรมถ้าเกิดว่าคู่กันแล้วก็ไม่แค้วคลาดกันแต่ถ้ามีเหตุให้ต้องจากก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าเวลาของเรากับเขานั้น มันอาจจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะช่วยให้กำลังใจให้ท่านได้ก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่แย่ๆนั้นออกมาให้กลับมารักตัวเองได้แล้วให้นึกถึงคนรอบข้างที่เขายังรักเราเช่นครอบครัวเป็นต้นนะครับเมื่อท่านได้รับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคลิปนี้ขอให้ท่านค้นพบและนำพาความสุข ของตัวเองให้เจอในเร็ววันนะครับคำแนะนำให้ท่านจงกล้าที่จะตัดคนที่ฉุดรั้งท่านไว้กล้าที่จะตัดคนที่คอยขวางความเจเริญของท่านและกล้าที่จะให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดีคนที่เขาทิ้งเราไปก็ขอให้จบให้สิ้นให้ไปทำบุญปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเองสักหนึ่งตัว แล้วตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่านับแต่นี้จะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่จะขอรักตัวเองให้มากๆนะครับและข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามผลักดันช่วยเหลือท่านให้ตื่นรู้ทางจิตใจอย่างเต็มที่ท่านจะมีความชัดเจนในเส้นทางชีวิตมากขึ้นอย่างที่ท่านไม่เคยมีมาก่อน ความสามารถและพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของท่านจะถูกเปิดเผยออกมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลให้ท่านหลุดพ้นจากความกลัวความกังวลหรือความเชื่อเก่าๆที่จำกัดความสามารถของท่านคำแนะนำเพิ่มเติมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านฝึกสมาธิจเจริญสติเพื่อที่จะสามารถ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดาประจำตัวนะครับเพราะพวกท่านเหล่านั้นคอยอยู่รอบตัวท่านคอยฟังเสียงท่านอยู่เมื่อท่านอ่อนแอท่านร้องไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ท่านจึงสื่อมาถึงคลิปนี้ขอให้ตัวของท่านเองนะครับที่กําลังเศร้าหมองใจให้ตื่นรู้และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ การตื่นรู้และเริ่มต้นในชีวิตใหม่นี้หมายถึงว่าสิ่งสังสิทธ์แนะนำให้ท่านเปลี่ยนแปลงไปสู่การที่จะจมปลักกับความเศร้ากับเหตุการณ์เดิมๆแต่ให้เปลี่ยนแปลงไปสู่การดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่รักตัวเองให้มากๆแล้วหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตยพยายามสร้างแรงบันดาลใจ เริ่มต้นการออกกำลังกายบริหารจัดการเรื่องที่มันค้างคาใจให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆอย่างแน่อนอๆว่าภายในปีนี้ภายในก่อนสิ้นปีนี้จะกลับมามีความแข็งแรงในเรื่องของระบบทางเดินหายใจจะวิ่งได้เร็วขึ้นจะเดินได้เยอะขึ้นเป็นต้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากเตือนย้ำท้ายว่าอย่ามองข้ามการพักผ่อนและการดูแลจิตใจเพราะร่างกายคือวิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่ท่านเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณนั้นเจ็บปวดกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตก็ขอให้กลับมาที่บ้านของตัวเองนั่นก็คือการดูแลกายใจให้ดีนะครับ